ภัณฑ์ของอาดิดาสนะครับ ให้การสนับสนุนในการแข่งขันครั้งนี้นะครับและกิจกรรมดีๆนะครับอาดิดาสควบคู่ไปกับ Men's Health นะครับ Men's Health นั้นไปที่ไหนอาดิดาสไปที่นั่น นะครับควบคู่กันไปเลยนะครับ จะสนับสนุนตลอดนะครับ กิจกรรมดีๆ นะในครั้งนี้ เราจะให้นักกีฬานะครับ พัก10 นาทีนะครับ แล้วหลังจากนั้น ก็จะทำการแข่งขันต่อนะครับ ครับครึ่งหลังนะครับ บอกแล้วนะครับเดี๋ยวว่าครึ่งหลังนี้จะให้น้องปลาทองนั้นเป็นผู้รักษาประตูนะครับ สำหรับทีม รวมดารานะครับ ให้น้องปลาทองเป็นผู้รักษาประตูนะครับ น้องปลาทองอยู่หรือเปล่าหรือกลับไปแล้ว ครับทีมวันนี้นะครับ ทีมรวมดารานั้นก็ประกอบไปด้วยของ Men's Health นะครับ แล้วก็ToomTam เดอะสตาร์7นะครับ วันนี้ก็มานำทีมนะครับนำทัพ แล้วก็มี Men's Health มี KPN นะครับ กับน้องๆ KPN นะครับ ร่วมกันนะครับ มาทำการแข่งขันนะครับ วันนี้จะได้ความสนุกสนานแล้วครับ เรายังได้บุญกลับบ้านไปด้วยนะครับ เพราะว่าเรานั้นก็จะมาร่วมกันนะครับแจกอุปกรณ์กีฬาให้กับน้องๆนะครับ ของมูลนิธิสงเคราะห์เด็กชายบ้านปากเกร็ดนะฮะ ได้ความสนุกสนานแล้วเรายังได้บุญกลับบ้านไปอีกนะครับ นะครับ กิจกรรมดีๆอย่างนี้ต้องขอขอบคุณนะครับ Men's Health นะครับ แล้วก็ คุณสุชาดาครับคุณาวัฒโนไทยนะครับ ผู้ช่วยผู้จัดการการตลาดของอาดิดาสแห่งประเทศไทยนะครับ ให้ผู้ให้การสนับสนุนนะครับ กิจกรรมดีๆอย่างนี้ครับมาตลอดนะครับทุกปีทุกปีเราก็มีกิจกรรมอย่างนี้มี Men's Health ที่ไหน มีอาดิดาสที่นั่นนะครับ จะสังเกตได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดกีฬานะครับรองเท้าถุงเท้า